ณ ชานเมืองมอสโกอันเงียบสงบดายาอาศัยอยู่กับครอบครัวในบ้าน หลังเล็กๆที่อบอุ่นพ่อแม่ของเธอคือปีออดและอิริน่าเป็นคุณครูที่โรงเรียนในเมืองทั้งสองรักและห่วงใยดายาเสมอแต่พวกเขาก็อดกังวลละไม่ได้ที่ลูกสาวดูเหมือนจะสนใจแต่สัตว์มากกว่าผู้คนดายาในวัยเด็กนั้นช่างแตกต่างจากเด็กทั่วไปเธอชอบใช้เวลากับสัตว์ต่างๆมากกว่าเล่นกับเพื่อนเธอรักสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นหมาแมวนกหรือแม้แต่แมลง เธอใฝ่ฝันอยากเป็นสัตวแพทย์มาโดยตลอดแต่ดูเหมือนว่าความรักสัตว์ของเธอนั้นจะมากเกินไปจนบางครั้งก็ดูแปลกแยกในสายตาคนอื่น ดายามักจะนำสัตว์ที่บาดเจ็บหรือถูกทอดทิ้งกลับมาบ้านสร้างความปวดหัวให้กับพ่อแม่เป็นประจำบ้านขาองค์เธอจึงเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดทั้งแมวจรจัดที่ขาหักนกที่ปีกหักหรือแม้แต่กระรอกที่พลัดหลงดายาพยายามดูแลพวกมันอย่างดีที่สุดแต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กเธอจึงมักทำอะไรเปิ่นๆโกกๆอยู่เสมอบางครั้งก็ให้อาหารผิดประเภทบางครั้งก็ลืมทำความสะอาดกรงหรือบางครั้งก็เผลอปล่อยสัตว์หลุดออกไปวันหนึ่งขณะที่ดายาอายุได้แปดขวบเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเธอได้ลูกสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้มาเลี้ยงตั้งชื่อว่าบูรันพายุหิมะดายารักบูรันมากอเธอเล่นกับมันทุกวันพาไปเดินเล่นให้อาหารอาบน้ำและนอนกอดกันทุกคืนแต่แล้ววันหนึ่งดายากลับลืมบูรันไว้นอกบ้านอากาศในคืนนั้นหนาวจัด ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งพ่อแม่ของเธอออกไปทำธุระข้างนอกไม่มีใครอยู่บ้านเมื่อพวกเขากลับมาก็พบว่าบูรันนอนแข็งตายอยู่หน้าประตูดายาเสียใจมากเธอร้องไห้ฟูมฟายโทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุให้บูรันต้องตายเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้ดายาเสียใจอยู่เป็นเวลานานแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักสัตว์ของเธอลดน้อยลงณหมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบไม่ไกลจากมอสโกที่ซึ่งคุณตาคุณยายของดายาอาศัยอยู่ ดายาใช้เวลาช่วงปิดเทอมฤดูร้อนที่นั่นเธอชอบบรรยากาศของชนบทที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและสัตว์ต่างๆคุณตาบริส และคุณยายอนนาเป็นคนใจดีและรักหลานสาวมากพวกเขาสอนให้ดายารู้จักการดูแลสัตว์การปลูกผักและการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายดายาชอบช่วยคุณตาคุณยายทำงานในสวนให้อาหารไก่เก็บไข่ และรีดนมวัวแต่ถึงอย่างนั้นดายาก็ยังคงเป็นเด็กที่รักสัตว์มากเกินไปจนบางครั้งก็สร้างปัญหาให้กับคุณตาคุณยาย เธอชอบจับกบจับแมลงมาใส่ขวดโหลดูพวกมันอย่างตื่นเต้นโดยไม่สนใจว่าสัตว์เหล่านั้นจะรู้สึกอย่างไรบางครั้งก็วิ่งและจับไก่ในไล่พวกมันตกใจบินวุ่นไปทั่วสร้างความปวดหัวให้กับคุณยายอนนาไม่น้อยคุณตาคุณยายพยายามสอนให้ดายารู้จักเมตตาและเห็นอกเห็นใจสัตว์แต่ดูเหมือนว่าคำสอนเหล่านั้นจะไม่ค่อยได้ผลกับหลานสาวจอมซนคนนี้มากนักดายายังคงเล่นสนุกกับสัตว์ต่างๆโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของพวกมัน เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกน่าตื่นเต้นโดยไม่รู้เลยว่าการกระทำของเธอนั้นเป็นการรบกวนและทำร้ายสัตว์ ความรักสัตว์ของดายาดูเหมือนจะมากเกินไปจนผิดปกติเธอไม่ค่อยสนใจมนุษย์ด้วยกันมักจะเก็บตัวอยู่คนเดียวเล่นกับสัตว์มากกว่าเล่นกับเพื่อนดายาไม่สนใจที่จะสร้างมิตรภาพกับเด็กคนอื่นๆเธอรู้สึกว่าสัตว์เข้าใจเธอมากกว่ามนุษย์ทำให้เธอกลายเป็นเด็กที่ค่อนข้างแปลกแยกในสายตาของเพื่อนๆและคนรอบข้าง จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ดายากำลังเดินเล่นอยู่ในเมืองเธอก็เห็นแมวจรจัดตัวหนึ่งกำลังนอนบาดเจ็บอยู่ข้างถนนมันถูกกรดชนขาหักและมีเลือดออกมากดายารู้สึกสงสารแมวตัวนั้นจับใจเธอรีบอุ้มมันขึ้นมาแต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอตกใจยิ่งกว่าเดิมไม่มีใครสนใจแมวตัวนั้นเลยทุกคนเดินผ่านไปมาอย่างไม่ใยดีบางคนก็มองด้วยสายตาที่รังเกียจดายารู้สึกโกรธและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธออุ้มแมวตัวนั้นไว้ในบอกรีบวิ่งไปหาคลินิกสัตวแพทย์ที่ใกล้ที่สุด แต่เมื่อไปถึงดายากลับพบว่าคลินิกปิดทำการแล้ว เธอไม่รู้จะทำอย่างไรจึงตัดสินใจพาแมวกลับบ้านพยายามปฐมพยาบาลให้มันแต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการดายาไม่สามารถช่วยแมวตัวนั้นได้มันนอนหายใจรวยรินและจากไปในที่สุดเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ดายาตระหนักว่าความรักสัตว์เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เธอต้องมีความรู้และทักษะในการดูแลสัตว์อย่างถูกต้องด้วยดายาจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าเธอจะตั้งใจเรียนเป็นสัตวแพทย์ที่ดีให้ได้เธอจะไม่ยอมให้สัตว์ตัวไหนต้องตายเพราะความไม่รู้ของเธออีกแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นดายาก็ตั้งใจเรียนอย่างหนักเธอทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนโดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์และชีววิทยาเธออ่านหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ทุกชนิดศึกษาโครงสร้างร่างกายพฤติกรรมและโรคต่างๆของสัตว์ ดายาใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เธอไม่สนใจที่จะเล่นสนุกเหมือนเด็กคนอื่นๆเป้าหมายเดียวของเธอคือการเป็นสัตวแพทย์ ความมุ่งมั่นตั้งใจของดายาทำให้เธอประสบความสำเร็จในการเรียนเธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยมอสโกคณะสัตวแพทยศาสตร์ได้สำเร็จพ่อแม่และคุณตาคุณยายต่างก็ภูมิใจในตัวเธอมากดายาดีใจ ที่ได้เรียนในสิ่งที่เธอรักเธอตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของคณะ และใช้เวลาว่างไปกับการฝึกงานที่คลินิกสัตวแพทย์ ระหว่างที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยดายาได้มีโอกาสรู้จักกับเพื่อนใหม่เธอได้พบกับอานิยาเด็กสาวที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงงออานิยาเป็นคนสดใสร่าเริงและมองโลกในแง่ดีเธอรักสัตว์มากโดยเฉพาะแมวอานิยามีแมวว่าตัวหนึ่งชื่อมาคิดเป็นแมวเปอร์เซียสีขาวขนปุยมาคิดเป็นเพื่อนรักของอานิยามันคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอไม่ว่าเธอจะทุกข์หรือสุข อานิยาบอกกับดายาว่ามาคิดเป็นเหมือนยาวิเศษสอที่ช่วยให้เธอลืมความเจ็บปวดและมีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้าย ดายาและอานิยาสนิทสนมกันอย่างรวดเร็วพวกเธอมักจะพูดคุยกันเรื่องสัตว์เลี้ยงแบ่งปันประสบการณ์และให้กำลังใจซึ่งกันกันดายารู้สึกประทับใจในตัวอานิยามากเธอไม่เคยคิดเลยว่ามนุษย์จะสามารถผูกพันกับสัตว์ได้มากขนาดนี้ดายาเริ่มเปิดใจให้กับอานิยาเธอเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้อานิยาฟัง รวมถึงเรื่องที่เธอเคยทำผิดพลาดกับสัตว์เลี้ยงของเธออานิยารับฟังดายาอย่างตั้งใจเธอเข้าใจความรู้สึกของดายาและคอยปลอบโยนเธออานิยาบอกกับดายาว่าทุกคนเคยทำผิดพลาดแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นและไม่ทำผิดซ้ำอีก วันหนึ่งงอมาคิดเกิดป่วยหนักอานิยาตกใจมากเธอรีบพามาคิดไปหาหมอแต่หมอบอกว่ามาคิดป่วยหนักมากยากที่จะรักษาอานิยาเสียใจมากเธอร้องไห้แทบขาดใจ ดายาเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปปลอบโยนอานิยาเธอสัญญากับอานิยาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยมาคิดดายาใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดที่เธอมีดูแลมาคิดอย่างใกล้ชิดเธอป้อนยาให้อาหารและเฝ้าดูอาการของมันทั้งวันทั้งคืนดายาพยายามอย่างสุดความสามารถแต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถยื้อชีวิตมาคิดไว้ได้มาคิดตายในอ้อมกอดของอานิยา อานิยาเสียใจมากกับการจากไปของมาคิดเธอบอกกับดายาว่าเธอรู้สึกเหมือนสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตไปดายาเข้าใจความรู้สึกของอานิยาดีเธอเองก็รู้สึกเสียใจไม่แพ้กันดายาคอยอยู่เคียงข้างอานิยาปลอบโยนและให้กำลังใจเธออานิยาค่อยๆทำใจได้เธอขอบคุณดายาที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอมาดายาบอกกับอานิยาว่าเธอเองก็ขอบคุณอานิยาเช่นกันที่ทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า ความรักและความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์นั้นยิ่งใหญ่เพียงใด หลังจากเหตุการณ์นั้นดายาก็เปลี่ยนไปเธอไม่ได้มองสัตว์เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงอีกต่อไปแต่เธอมองว่าสัตว์คือเพื่อนคือครอบครัวและคือส่วนหนึ่งของชีวิตดายาตั้งใจเรียนมากขึ้นเธอต้องการเป็นสัตวแพทย์ที่ดีเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือสัตว์ที่เจ็บป่วยและช่วยเหลือคนที่รักสัตว์เหมือนกับอานิยาดายาได้เรียนรู้ว่าการเป็นสัตวแพทย์ไม่ได้หมายถึงการรักษาสัตว์เพียงอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงการเยียวยาจิตใจของคนรักสัตว์ด้วย ดายาได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้านที่นั่นเธอได้พบกับสัตว์มากมายที่ถูกทอดทิ้งบาดเจ็บ และต้องการความช่วยเหลือดายาดูแลสัตว์เหล่านั้นด้วยความรักและความเอาใจใส่เธอพยายามหาบ้านใหม่ ให้กับพวกมันและรณรงค์ให้ผู้คนเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบ ในระหว่างนั้นเองดายาได้พบกับมิคาอิลอาสาสมัครหนุ่มที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้านมิคาอิลเป็นคนรักสัตว์เช่นเดียวกับดายาเขาเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนและมีความรับผิดชอบมิคาอิลเคยเป็นนักผจญเพลิงมาก่อนแต่เขาประสบอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และต้องยุติอาชีพนักผจญเพลิงมิคาอิลเสียใจมากที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาหันมาทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์แทนมิคาอิลเชื่อว่าสัตว์ทุกตัวสมควรได้รับความรักและความเอาใจใส่ไม่ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์จรจัดสัตว์พิการหรือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งก็ตาม ดายาและมิคาอิลสนิมกันอย่างรวดเร็วพวกเขามีความฝันเดียวกันคือการช่วยเหลือสัตว์ทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างหนักเพื่อดูแลสัตว์ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้านพวกเขาช่วยกันทำความสะอาดกรงป้อนอาหารอาบน้ำและเล่นกับสัตว์ ดายาและมิคาอิลต่างก็รู้สึกประทับใจในตัวของกันและกันดายาชื่นชมในความเข้มแข็งอดทนและจิตใจดีของมิคาอิลส่วนมิคาอิลก็ชื่นชมในความรักสัตว์ความมุ่งมั่นและความอ่อนโยนของดายา วันหนึ่งดายาได้รับแจ้งว่ามีลูกแมวถูกทิ้งไว้ในกล่องหน้าคลินิกเธอรีบออกไปดูลูกแมวทันทีลูกแมวตัวนั้นผอมโซตัวสั่นและดูหวาดกลัวดายารู้สึกสงสารลูกแมวตัวนั้นจับใจเธอรีบอุ้มมันเข้าไปในคลินิกตรวจร่างกาย และป้อนนมให้มันดายาตั้งชื่อลูกแมวตัวนั้นว่าลูชิกแสงสว่างเธอดูแลลูชิกเป็นอย่างดีจนมันค่อยๆแข็งแรงและร่าเริงขึ้นดายาผูกพันกับลูชิกมากเธอรู้สึกว่าลูชิกเป็นเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตของเธอ มิคาอิลเห็นความรักและความเอาใจใส่ ที่ดายามีต่อลูชิกเขาก็รู้สึกประทับใจในตัวเธอมากขึ้นวันหนึ่งมิคาอิลตัดสินใจสารภาพรักกับดายาเขาบอกเธอว่าเขารู้สึกดีกับเธอมาก และอยากจะดูแลเธอไปตลอดชีวิตดายาเองก็รู้สึกดีกับมิคาอิลเช่นกันเธอตอบตกลงและทั้งสองก็เริ่มคบหากัน ดายาและมิคาอิลทำงานร่วมกันที่ศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้านพวกเขาช่วยกันดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วยหาบ้านใหม่ ให้กับสัตว์จรจัดและรณรงค์ให้ผู้คนเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบดายาและมิคาอิลต่างก็มีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกันพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อกันและกัน หลังจากเรียนจบดายาได้เปิดคลินิกรักษาสัตว์เล็กๆของตัวเองชื่อว่าเวทมีเวทมีที่แปลว่าโลกของสัตว์คลินิกของเธอตั้งอยู่ในย่านชุมชนใกล้กับสวนสาธารณะดายาตกแต่งคลินิกของเธอให้ดูอบอุ่นสบายๆและเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงคลินิกของเธอมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยครบครันและสะอาดสะอ้านดายาจ้างพนักงานที่มีความรักสัตว์และมีความรู้ความสามารถมาช่วยงาน เธอสอนให้พนักงานทุกคนปฏิบัติต่อสัตว์ด้วยความรักและความเอาใจใส่ ดายาทำงานหนักมากเธอทุ่มเทเวลาทั้งหมด ให้กับการดูแลสัตว์ป่วยเธอไม่เคยปฏิเสธ ที่จะรักษาสัตว์แม้ว่าเจ้าของสัตว์จะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาก็ตามดายาเชื่อว่าสัตว์ทุกตัวมีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมกันเธอจึงมักจะรักษาให้สัตว์จรจัดและสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งฟรีหรือคิดค่ารักษาในราคาถูก ชื่อเสียงของดายาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างผู้คนต่างก็ชื่นชมในความรักสัตว์ความเมตตาและความเชี่ยวชาญของเธอคลินิกของเธอกลายเป็นที่พึ่งของคนรักสัตว์ในย่านนั้นมีผู้คนพาสัตว์เลี้ยงมารักษาที่คลินิกของเธอเป็นจำนวนมากดายามีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือสัตว์และคนที่รักสัตว์เธอรู้สึกว่าเธอได้ทำตามความฝันของเธอแล้ว ในระหว่างที่ดายากำลังยุ่งอยู่กับการทำงานเธอได้พบกับลาริซา อีวานออฟนา สัตวแพทย์หญิงอาวุโสที่เกษียณแล้ว ลาริซาเป็นคนใจดีมีประสบการณ์สูงและเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดสัตว์เธอได้มาเป็นที่ปรึกษาและช่วยงานที่คลินิกของดายาลาริซาคอยให้คำแนะนำและสอนเทคนิคต่างๆแก่ดายาเธอเปรียบเสมือนครูและแม่คนที่สองของดายาดายาเคารพ และนับถือลาริซามากเธอมักจะขอคำปรึกษาจากลาริซาอยู่เสมอทั้งสองทำงานเข้ากันได้ดีลาริซาเอ็นดูดายาเหมือนลูกสาวส่วนดายาก็ดูแลลาริซาเหมือนแม่ ดายายังคงติดต่อกับมิคาอิลอยู่เสมอทั้งสองยังคงรัก และห่วงใยกันมิคาอิลมักจะแวะมาเยี่ยมดายาที่คลินิกอยู่บ่อยๆเขาช่วยเธอทำงานต่างงอเช่นทำความสะอาดกรงป้อนอาหารสัตว์และเล่นกับสัตว์เลี้ยงดายาและมิคาอิลวางแผนที่จะแต่งงานกันในอนาคตพวกเขาวาดฝันที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีลูกๆที่รักสัตว์เหมือนกับพวกเขา วันหนึ่งขณะที่ดายากำลังตรวจสุขภาพ ให้กับลูกสุนัขตัวหนึ่ง เธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งยืนลับๆล่อๆอยู่หน้าร้านท่าทางของเขามีพิรุธดายารู้สึกไม่ไว้ใจเธอจึงแอบจับตาดูเขาอยู่ห่างๆชายคนนั้น ชื่อนิโคไลเขาเป็นเจ้าของร้านขายสัตว์เลี้ยงรายใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นนิโคไลเป็นคนโลภมากเห็นแก่ตัวและไร้ความเมตตาเขาทำธุรกิจค้าสัตว์อย่างผิดกฎหมายลักลอบนำเข้าสัตว์ป่าหายากและสัตว์แปลกๆมาขายในราคาแพง เขากักขังสัตว์เหล่านี้ไว้ในกรงที่สกปรกและให้อาหารคุณภาพนิโคไลไม่สนใจสวัสดิภาพของสัตว์เขาคิดแต่เพียงว่าจะทำกำไรจากพวกมันให้ได้มากที่สุด ดายารู้เรื่องธุรกิจที่ผิดกฎหมายของนิโคไลเธอรู้สึกโกรธมากที่เขาทำร้ายสัตว์อย่างโหดเหี้ยมเธอจึงตัดสินใจที่จะเปิดโปงความชั่วร้ายของเขาดายารวบรวมหลักฐานต่างๆเช่นภาพถ่ายวิดีโอและบันทึกการสนทนาเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิดกับนิโคไล เธอแจ้งเรื่องนี้ให้กับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครสนใจนิโคไลเป็นคนร่ำรวยและมีอิทธิพลเขาสามารถใช้เงินปิดปากทุกคนได้ ดายาไม่ยอมแพ้เธอตัดสินใจที่จะต่อสู้กับนิโคไลด้วยตัวเองเธอเผยแพร่เรื่องราวของนิโคไลลงในโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้ผู้คนร่วมกันต่อต้านการค้าสัตว์อย่างผิดกฎหมายและให้ความรู้เกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์การกระทำของดายาทำให้ผู้คนจำนวนมากหันมาสนใจเรื่องนี้ และร่วมกันกดดันให้นิโคไลหยุดการกระทำของเขา นิโคไลโกรธมากที่ดายามาขัดขวางธุรกิจของเขาเขาจึงวางแผนที่จะแก้แค้นเธอนิโคไลจ้างคนไปปล่อยข่าวลือว่าดายาเป็นสัตวแพทย์ที่ไม่มีจรรยาบรรณชอบฉวยโอกาสขึ้นราคาค่ายาและรักษาผิดพลาดจนทำให้สัตว์เลี้ยงของลูกค้าตายข่าวลือแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของดายาและคลินิกของเธอผู้คนเริ่มไม่ไว้วางใจดายา ลูกค้าหลายคนยกเลิกนัดและพาสัตว์เลี้ยงไปรักษากับสัตวแพทย์คนอื่นดายาเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่เคยคิดเลยว่าการทำความดีจะทำให้เธอต้องเจอกับเรื่องร้ายๆแบบนี้ มิคาอิลคอยอยู่เคียงข้างดายาและให้กำลังใจเธอเขาเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของดายาและพร้อมที่จะต่อสู้ไปกับเธอมิคาอิลช่วยดายารวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอเขาติดต่อไปยังสื่อต่างๆเพื่อขอให้ช่วยนำเสนอความจริง ลาริซาเองก็คอยช่วยเหลือดายาอย่างเต็มที่เธอใช้ประสบการณ์และความน่าเชื่อถือของเธอช่วยยืนยันกับลูกค้าว่าดายาเป็นสัตวแพทย์ที่ดีมีจรรยาบรรณและไม่เคยรักษาผิดพลาดเพื่อนร่วมงานของดายาและอดีตลูกค้าที่เคยพาสัตว์เลี้ยงมารักษากับเธอก็ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของดายาพวกเขาเชื่อมั่นว่าดายาเป็นคนดีและถูกนิโคไลใส่ร้าย ในขณะเดียวกันอานิยาที่ตอนนี้อาการป่วยของเธอดีขึ้นมากแล้วได้ทราบข่าวเรื่องที่ดายาถูกใส่ร้ายเธอและครอบครัวรู้สึกโกรธแค้นนิโคไลมากอานิยารู้ดีว่าดายาเป็นคนรักสัตว์และไม่มีทางทำร้ายสัตว์อย่างแน่นอนเธอจึงขอให้พ่อแม่ของเธอช่วย พ่อของอานิยาเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงเขารับปากว่า จะช่วยดายาอย่างเต็มที่เขาช่วยดายารวบรวมหลักฐานและฟ้องร้องดำเนินคดีกับนิโคไลในข้อหาหมิ่นประมาท เผยแพร่ข้อมูลเท็จและค้าสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมาย การต่อสู้ทางกฎหมายระหว่างดายาและนิโคไลเป็นไปอย่างอดูเดือดนิโคไลใช้เงินและอิทธิพลของเขาพยายามที่จะเอาชนะคดีให้ได้เขาทุ่มเงินจ้างทนายความฝีมือดีและข่มขู่พยานที่จะให้การเป็นประโยชน์ต่อดายาแต่ดายาก็ไม่หวั่นเธอมีมิคาอิลลาเรซาอานิยาและเพื่อนๆคอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจที่สำคัญเธอมีหลักฐานที่ชัดเจนว่านิโคไลเป็นคนผิด การพิจารณาคดีดำเนินไปหลายครั้งทั้งสองฝ่ายต่างก็นำหลักฐานและพยานมาต่อสู้กันอย่างเต็มที่ ในที่สุดศาลก็ตัดสินให้ดายาเป็นผู้ชนะคดีนิโคไลถูกศาลสั่งจำคุกและปรับเป็นเงินจำนวนมากร้านขายสัตว์เลี้ยงของเขาถูกสั่งปิดกิจการสัตว์ทั้งหมดในร้านถูกส่งไปยังศูนย์พักพิงสัตว์ดายารู้สึกโล่งใจและดีใจมากที่ความยุติธรรมยังมีอยู่จริงเธอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเธอโดยเฉพาะมิคาอิลลาเรซา อานิยา และพ่อของอานิยาดายากล่าวว่าฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฉันและคอยอยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ฉันมีเพื่อนๆและครอบครัวที่น่ารักและฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณของพวกเขาทุกคน หลังจากคดีสิ้นสุดลงชื่อเสียงของดายาก็กลับมาดีเหมือนเดิม ผู้คนกลับมาไว้วางใจและพาสัตว์เลี้ยงมารักษากับเธออีกครั้งคลินิกของเธอกลับมาคึกคักอีกครั้ง ดายายังคงทำงานหนักเพื่อช่วยเหลือสัตว์เธอไม่เคยลืมบทเรียนที่เธอได้รับจากเหตุการณ์ครั้งนี้เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อสวัสดิภาพสัตว์และสร้างสังคมที่เมตตาต่อสัตว์ดายาได้เรียนรู้ว่าการทำความดีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อเธอยังคงยืนหยัดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายเพียงใดก็ตาม ดายาและมิคาอิลแต่งงานกันในอีกหนึ่งปีต่อมางานแต่งงานของพวกเขาจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่บ้านนอสวนของคุณตาคุณยายมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานดายาและมิคาอิลมีความสุขมากที่ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันพวกเขาวางแผนที่จะเปิดศูนย์พักพิงสัตว์ร่วมกันในอนาคตเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งสัตว์พิการและสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือพวกเขายังคงทำงานที่คลินิกของดายา และใช้เวลาว่างไปกับการช่วยเหลือสัตว์ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ไร้บ้าน หลายปีผ่านไปดายาและมิคาอิลยังคงรักและดูแลกันเป็นอย่างดีพวกเขามีลูกด้วยกันสองคนเป็นเด็กชายและเด็กหญิงทั้งสองคนรักสัตว์เหมือนกับพ่อแม่ดายาสอนให้ลูกๆของเธอรู้จักเมตตาต่อสัตว์และรู้จักรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงครอบครัวของดายาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม ดายาไม่เคยลืมความฝันของเธอเธอยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือสัตว์เธอได้กลายเป็นสัตวแพทย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รักและเคารพของผู้คนเธอได้รับรางวัลมากมายจากการทำงานเพื่อสวัสดิภาพสัตว์ดายาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความรักความเมตตาและความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นได้เธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนรุ่นใหม่ที่รักสัตว์และอยากจะช่วยเหลือสัตว์ดายาและมิคาอิลยังคงเดินหน้าสานฝัน ในการช่วยเหลือสัตว์พวกเขาเปิดศูนย์พักพิงสัตว์ขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับสัตว์ได้หลายร้อยตัวศูนย์พักพิงแห่งนี้มีทั้งสุนัขแมวกระต่ายนก และสัตว์อื่นๆอีกมากมายดายาและมิคาอิลพร้อมด้วยทีมงานและอาสาสมัครร่วมกันดูแลสัตว์เหล่านี้เป็นอย่างดีพวกเขาให้อาหารอาบน้ำ รักษาพยาบาล และหาบ้านใหม่ที่อบอุ่นให้กับสัตว์เหล่านี้ดายายังคงทำงานที่คลินิกเวทมีของเธอคลินิกของเธอเติบโตและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นคลินิกชั้นนำที่มีชื่อเสียงมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดายาไม่เคยหยุดเรียนรู้เธอเข้าร่วมการประชุมวิชาการและศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอเพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถในการรักษาสัตว์เธอยังคงรักษามาตรฐานการทำงานที่ยอดเยี่ยม และปฏิบัติต่อสัตว์ทุกตัวด้วยความรักและความเอาใจใส่ ลาริซา อีวานออฟนายังคงทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับดายาเธอยินดีและภูมิใจในตัวดายามากลาริซาเปรียบเสมือนผู้บุกเบิกและสร้างแรงบันดาลใจให้กับสัตวแพทย์รุ่นใหม่ เธอได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์อันล้ำค่าให้กับดายาและเธอก็เชื่อมั่นว่าดายาจะสามารถสานต่องานของเธอได้เป็นอย่างดี อานิยาเติบโตเป็นหญิงสาวที่สวยเก่งและจิตใจดีเธอกลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ทำงานรณรงค์ต่อต้านการทารุณกรรมสัตว์และการค้าสัตว์อย่างผิดกฎหมายอานิยายังคงติดต่อกับดายาอยู่เสมอทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิท และร่วมกันทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์อานิยารู้สึกขอบคุณดายาที่คอยช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้เธอมาตลอด เธอสัญญาว่าจะร่วมต่อสู้ไปกับดายาเพื่อสร้างสังคมที่เมตตาต่อสัตว์ นิโคไลได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำหลังจากรับโทษครบตามกำหนดเขาสำนึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเขาเรียนรู้ว่าเงินทองและอำนาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีจิตใจที่ดีรู้จักเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนิโคไลเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาหันมาทำธุรกิจที่สุจริตและช่วยเหลือสังคมเขากลายเป็นผู้บริจาครายใหญ่ให้กับองค์กรการกุศลต่างๆรวมถึงศูนย์พักพิงสัตว์ของดายาและมิคาอิล ดายามิคาอิลลาเรซาและอานิยายังคงร่วมกันทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์พวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความเมตตาพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังแห่งความรักและความสามัคคีสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นได้เรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเป็นเครื่องเตือนใจว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้สมควรได้รับความรักความเมตตาและการดูแลเอาใจใส่ ดายาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเธอมีครอบครัวที่อบอุ่นมีเพื่อนที่ดีได้ทำในสิ่งที่เธอรักเธอกลายเป็นสัตวแพทย์ที่ประสบความสำเร็จเป็นที่รักและเคารพของผู้คนเธอได้ช่วยเหลือสัตว์มากมายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายดายาภูมิใจในสิ่งที่เธอได้ทำและเธอก็เชื่อมั่นว่าเธอจะยังคงทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์ต่อไปตราบเท่าที่เธอยังมีลมหายใจ ดายาและมิคาอิลสอนให้ลูกๆของพวกเขารู้จักรักและเมตตาต่อสัตว์พวกเขาสอนให้ลูกๆรู้จักรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงและปลูกฝังให้ลูกๆมีจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมครอบครัวของดายาเป็นครอบครัวตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ต่อพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความรักพวกเขายังคงเดินหน้าช่วยเหลือสัตว์และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม เรื่องราวของพวกเขาเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักความเมตตาและความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นได้ หลายปีผ่านไปดายาและมิคาอินยังคังอทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยศูนย์พักพิงสัตว์ของพวกเขาขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นบ้านของสัตว์หลายร้อยชีวิตทั้งสุนัขแมวม้าลิงและสัตว์อื่นๆอีกมากมายที่ถูกทอดทิ้งหรือถูกทำร้าย ดายาและมิคาอิลทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการดูแลสัตว์เหล่านี้พวกเขาหาบ้านใหม่ ให้กับสัตว์ที่แข็งแรงพอและดูแลสัตว์ที่แก่ชราหรือพิการจนสิ้นอายุขัยคลินิกเวทมีของดายาก็ยังคงเจริญรุ่งเรืองดายายังคงเป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชนเธอไม่เพียงแต่รักษาแต่ยังให้ความรู้และคำแนะนำแก่เจ้าของสัตว์เลี้ยงในการดูแลสัตว์อย่างถูกต้อง เธอยังคงจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทานกลุ่มสวัตตาตาและส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบอยู่เสมอ ดายาในวัย หกสิบ ปียังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉงและเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและความเมตตาเธอไม่เคยเสียใจที่เลือกเดินบนเส้นทางนี้แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายแต่เธอก็มีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกดายามองย้อนกลับไปในอดีตเธอจำได้ถึงความไร้เดียงสาความผิดพลาด และการเรียนรู้ต่างๆที่หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นเธอในวันนี้เธอรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทั้งความสุขความทุกข์ความสำเร็จและความล้มเหลวเพราะทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ทำให้เธอเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ในวันเกิดปีที่ หกสิบ ของดายามิคาอิลและลูกๆรวมถึงเพื่อนๆและเพื่อนร่วมงานได้จัดงานเลี้ยงฉลองให้กับเธออย่างอบอุ่นภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความรัก ดายามองไปรอบๆตัวเธอ เธอเห็นใบหน้าของผู้คนที่เธอรักและห่วงใย เธอเห็นแววตาของสัตว์เลี้ยงที่เธอเคยช่วยเหลือเธอรู้สึกตื้นตันใจและขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เธอได้มาอยู่ณจุดนี้จุดที่เธอได้ทำในสิ่งที่รักได้ช่วยเหลือผู้อื่นและได้สร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ดายากล่าวคำขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเธอบอกว่าเธอรู้สึกโชคดีมากที่ได้มีชีวิตอยู่ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้มีครอบครัว เพื่อน และเพื่อนร่วมงานที่ดีเธอยังกล่าวอีกว่าเธอจะยังคงทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์ต่อไปตราบเท่าที่เธอยังมีแรงและเธอก็หวังว่าเธอจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ให้หันมารักและเมตตาต่อสัตว์มากขึ้น ค่ำคืนนั้นดายานอนหลับอย่างมีความสุขเธอฝันเห็นภาพของตัวเองในวัยเด็กภาพของบูรันภาพของแมวที่ถูกรถชนภาพของอานิยาภาพของมิคาอิลภาพของสัตว์ต่างๆที่เธอเคยช่วยเหลือและภาพของผู้คนที่เธอเคยพบเจอ ทุกภาพล้วนเป็นความทรงจำอันล้ำค่าที่เธอจะไม่มีวันลืม ดายาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเธอพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ และพร้อมที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์ต่อไปดายารู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลและอาจจะไม่ง่ายแต่เธอก็ไม่เคยหวั่นเพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังเธอยังมีมิคาอิลลูกๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมงานและที่สำคัญที่สุดเธอมีสัตว์ต่างๆที่คอยเป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับเธอเรื่องราวของดายาเป็นเรื่องราวของความรักความเมตตาความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกคนสามารถสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ได้เพียงแค่เราเริ่มต้นลงมือทำและทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา